สวัสดีครับทุกคนมาทานข้าวเช้าด้วยกันครับนี่คือกับข้าวพร้อมแล้วนะครับกับข้าวพร้อมแล้วนะฮะก็คือมี ปลานะครับมีต้มปลา มีแกงปลา มีผัดผักอะไรนะฮะ และวันนี้นะครับเราก็จะมาลองเหตุผลที่ปิดไว้ก็ว่ามันมีแมงวันนะฮะ และวันนี้นะครับ ก็คือเราจะมาลองกินข้าวหอมอินเดียนะครับตัวนี้นะครับทุกคนเคยเห็นไหมครับเออ มันจะออกเป็นเม็ดยาวๆแบบนี้นะฮะ มันจะออกเป็นเม็ดยาวๆแบบนี้นะฮะ เนี่ยนะครับประมาณสองเซนเลยก็ว่าได้นะครับประมาณสองเซนเลยก็ว่าได้นะครับนี่คืออ่าตัวที่ยังเป็นข้าวสารอยู่นะครับตัวที่ยังเป็นข้าวสารอยู่ นะฮะส่วนตัวนี้ก็คือหุงเสร็จแล้วนะครับเป็นเม็ดยาวๆแบบนี้นะฮะ เม็ดของเขาเนี่ยเม็ดข้าวสารของเขาเนี่ยจะเหมือนเป็นเม็ดข้าวสารธรรมดาเนี่ยนะฮะเหมือนข้าวข้าวหอมมะลิอะไรบ้านเราเลยนะครับแล้วก็แต่พอหุงออกมาแล้วครับก็คือจะเป็นเม็ดยาวๆแบบนี้เลยนะฮะทุกคนเหมาะสำหรับเลยเหมาะสำหรับคนที่แบบ ชอบกินด้วยมืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ และข้าวพวกนี้นะครับก็คือเป็นข้าวที่มีน้ำตาลต่ำนะครับเหมาะสำหรับคนที่แบบ ต้องการต้องการควบคุมน้ำตาลในเลือดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่คือข้าวบาสมาตินะฮะ บาสมาติหรือว่าบาสมาติขอโทษนะฮะถ้าแบบออกเสียงผิดนะครับ เนี่ยนะฮะก็คือเป็นข้าวหอมอินเดียนะครับ ก็คือเป็นข้าวที่ สำหรับคนไหนที่แบบต้องการรักษาสุขภาพหรือว่าต้องการแบบ ดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยฮะ นี่คือเป็นเม็ดของเขานะครับเดี๋ยวผมจะเอามาเทียบให้ดูเลยนะครับว่าตัวที่หุงเสร็จแล้วเนี่ย ตัวที่หุงเสร็จแล้วกับ ตัวที่หุงตัวที่หุงเสร็จแล้วกับตัวที่ เนี่ยนะครับดูความยาวของเขานะ ยาวเกือบสอง สองเซนครึ่งอ่ะเกือบสองเซนสามเซนเห็นจะได้นะครับเมื่อเทียบกับเม็ดข้าวนะฮะ เนี่ยทุกคนดูเลยนะฮะ ข้าวบาสมาตีเนี่ยเป็นข้าวของประเทศอินเดียนะครับเขามีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศอินเดียนะฮะทุกคนเคยเห็นตามสตรีทฟู้ดหรือว่าตามคลิปต่างๆของอินเดียหรือเปล่าครับ นะฮะ ที่เขาผัดใส่กระทะใหญ่ๆนะครับที่โกยใส่โกยใส่นะฮะแล้วก็เป็นเม็ดยาวๆแบบนี้นะฮะ ก็คือเป็นเม็ดข้าวของอินเดียนะครับ โอ้โหกินแล้วแบบ เมื่อกี้ผมลองทานดูแล้วนะฮะมันก็จะออกแนวหนึบๆนะฮะ มันก็จะออกแนวหนึบๆนะฮะแต่ถ้าพูดถึงความหอมแล้วนะครับ โดยส่วนตัวนะฮะผมคิดว่าเขาหอม ไม่เท่ากับข้าวหอมมะลิบ้านเรานะฮะ เขาหอมไม่เท่ากับข้าวหอมมะลิบ้านเรานะครับ โดยส่วนตัวนะครับ ผมคิดว่าแบบนี้นะ เพราะว่ากลิ่นของเขาแบบก็คือจะเป็นกลิ่นข้าว กลิ่นข้าวแบบข้าวๆเลยครับ ไม่มีกลิ่นหอมกลิ่นหอมอะไรเลยนะครับ แต่ลักษณะเด่นของเขาก็คือเม็ดเขาจะยาวมากเลยนะครับ ผมคิดว่าแบบตอนแรกอะผมคิดว่าแบบ เป็นเส้นเส้นขนมจีนอะไรที่มันขาดอะไรแบบเนี้ย เออมันเหมือนเส้นขนมจีนที่มันขาดเลยอะไรแบบนี้นะครับ นี่คือข้าวบาสมาตินะครับจากอินเดียนะครับ ถ้าใครที่อยากแบบเป็น feel ทานอาหารด้วยมือทานข้าวด้วยมืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะลองเอามาหุงลองดูนะครับแล้วจะติดใจนะครับ หรือว่าคนไหนที่ต้องการรักษาสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยครับ เช่นพวกคนที่ต้องการควบคุมน้ำตาลในเลือดอะไรอย่างเงี้ยฮะก็สามารถแบบ ไป สรรหามาได้นะครับ หรือว่าใครที่ต้องการสั่งซื้อนะครับก็ ทักมาได้นะครับในในรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวให้คำแนะนำไปนะครับ นี่คือข้าวบาสมาตินะครับ เรามาลองกินกันนะครับ วันนี้สำหรับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ